Do you like my music? 好き <laughs> ありがとう。วันนี้เอาของมาฝากหน่อยเนาะขออนุญาตได้หรือยังอ่ะเป็นพวงกุญแจนะครับ เล็กๆน้อยๆเดี๋ยวเอาไปฝากผู้ใหญ่กันดีกว่า ありがとう、ありがとう。Yeah. You know what? Actually, I want to sing a song like a Japanese song for you guys. You want to hear it? <laughs> เอาสักนิดหนึ่งไหมครับ โชว์เขาหน่อยไหมเอานิดนึงนะครับจัตโตจัตโตเอาเป็นเพลงที่เราไปโชว์ที่นู่นแล้วกันนะ 凍てついてる小さな顔握りしめること違う僕には別れられるものはないけれどいつまでもそばにいてあげるわそれが君への僕の贈り物。 <laughs> My gift to you. Thank you so much. <laughs> My gift to you ให้ทุกคนนะครับ โอเค ฟังไหนยังไม่ได้นะครับ ฝากส่งต่อด้วยแล้วกัน ขอบคุณมากๆนะครับที่มารอกันตั้งแต่เช้าเลย ทุกคนเดินดูของแล้วเป็นไงบ้างครับ เดี๋ยวผมก็จะเดินลงไปเล่นด้วยเหมือนกันของพี่เป๊กอยู่ตรงไหนนะครับ บริเวณนู้นนะครับ เดินได้นะครับ ก็จะเป็นเสื้อผ้าของคุณแม่แล้วก็คุณลูกใช่ไหมครับ import จากญี่ปุ่น เดี๋ยวจะเดินไปดูนะครับ ใครมีเบบีเดินไปก่อนได้เลยนะ เดี๋ยวมีส่วนลดไหมครับ <laughs> โอเคอ่าโอ้ thank you มีเหลือไหมครับ หมดแล้วอุ้ย maybe next time คนไทยเหรอครับอ้าวครับผม ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ มาร้องเพลงที่เราจะต้องร้องกัน เป็นเพลงที่ผมจะเช็คว่าทุกคนยังรักเราอยู่หรือเปล่า หรือว่ารักเราแค่ไหนนะ คำที่เราบอกรักกันมากมายเป็นเพียงสัญญาจะเป็นคงจะรักกันจนกว่าฟ้าดินละลายเป็นแค่คำว่าจะไม่ช่วยฝันเดินไปกันก็ได้ต่อจากวันนี้จะอีกนานไหมและจะมันคงเช่นไรโอ้ใครรู้ว่ารักจะจบลงเมื่อไรไม่มีใครรู้ว่ารักจะจบไม่ได้แต่ที่รู้ก็คือวันนี้รักเธออยากจะทำเวลาที่มีให้งดงามไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไรไม่มีใครรู้ว่ารักจะจืดจางไม่ได้อาจจะต้องเจ็บปวดหรือรักมากมายก็อยู่ที่ใจสองใจจะเติมใจให้กันต่อไปมาเฮ้ Nobody knows me, babe. Nobody knows me, babe. คนที่ไรเหตุผลไม่เคยมี ก็ทุ่มเทหัวใจ คนที่ดีที่สุดที่ฝันใฝ่ ก็ส่งไปให้กัน Oh baby เป็นแค่คำว่า เธอไม่ช่วยฝัน เธอรักกันหรือเปล่า ต่อจากวันนี้ จะอีกนานไหม และจะมันคงฉัน Ready go oh. ไม่มีใครรู้ เมื่อใด แต่ที่รู้ก็คือ วันนี้เราจะ อยากจะทำเวลาที่มีให้งดงาม ไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร ไม่มีใครรู้ว่าเราจะถูกจำเมื่อใด อาจจะต้องเจ็บปวด หรือรักมากมายก็อยู่ที่ใจสองใจจะเติมใจ ให้กัน เราไป Come on, now. Hey. Hey. Just B E C to the K, B E C to the K, to the K. เป็นแค่คำว่า เธอไม่ช่วยฟัง เธอรักกันหรือเปล่า ต่อจากวันนี้ จะอีกนานไหม แล้วจะมันคงเชื่อไง Whoa, whoa, ไม่รู้ ไม่มีใคร ไม่มีใครรู้ว่าเราจะถูกจำเมื่อใด แต่ที่รู้ก็คือ วันนี้เราจะ อยากจะทำเวลาที่มีให้งดงาม Come on. ไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจริงจัง เมื่อใด อาจจะต้องเจ็บปวด หรือรักมากมายอยู่ที่ใจสองใจจะเติมใจ ต่อไป yeah, yeah, yeah. Oh, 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 oh. ต่อไป
ขอเสียงขอเสียงปรบมือให้เป๊กผลิตโชคหน่อยครับ
โอ้ โห ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ แต่ก่อนอื่นนะ
โอ้
ก่อนอื่นก่อนอื่นเลย
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นขอใช้อภิสิทธิ์พิธีกรนะครับน้องเป๊กครับ